สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทอีกแล้วนะฮะช่องนักล่าขุมทรัพย์ครับแพทมีภารกิจนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับแถวอำเภอหอมสินพอดีพี่คนหนึ่งเขาติดต่อเข้ามาครับว่า
Okay.
ทำแหวน2สลึงนะครับแหวนทอง2สลึงหายตอนไป หาเหยื่อตกปลาครับ ก็พื้นที่ลักษณะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะครับก็รอไปลุ้นกันนะครับว่าภารกิจครั้งนี้เราจะทำสำเร็จไหมและจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเจอครับเพราะว่า
Okay.
เป็นพื้นที่ที่ เขาบอกว่าน้ำไม่ลึกนะครับ ก็รอไปติดตามรับชมก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยไปดูกันเลยครับผม
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
แคบจะเสีย
แค่นี้หน่อยไม่เป็นไร จะรีบตาม ตอนนั้นที่งมจากประมาณใบบัว
ใช่ครับ
ไปถึง
ไปถึงประมาณต้นกล้วยต้นนั้นนะครับ
ต้นกล้วยต้นนั้น
ครับผม
ฝั่งโน้นถึงไหม
ก็ ฝั่งนู้นจะไม่ค่อยงมครับจะอยู่แค่ช่วงกลางๆครับเพราะว่ารู้ว่าเหยื่อมันอยู่ประมาณไหน
อ๋อคืองมระหว่างช่วงกลางๆของคลองนี้ใช่ไหม
ใช่ช่วงกลาง ใช่ครับ
นานแล้วยัง
2 ปี2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่านะครับ
ครับ
โอเคไปดูกันครับภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า
ย่า อันเนี้ย พอดูแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ได้
ที่เรียนลึก
เอาเรื่อง
โอ้ยสุด
ติดเข้าไป ที่เรียนมันหนามาก แล้วมาย่ำเยอะบ่อยไหมครับ
ไม่ครับไม่ค่อยหรอกครับ
ตอนนั้นงมซ้ำนี่หลายรอบไหมครับ
ก็หลายรอบอยู่ <laughs> พี่
โอ้นี่แหละปัญหา
อีลาน
ไม่แน่ใจ
เออ หัวแตะ อาจ๋า แม่จ๋า
อ๋อ
หนู
เราเดินไปบ้านเดียวก่อนไปเราเดินไปบ้านก่อนไป
ได้ได้
เราเดินไปบ้านเดียวก่อนไปเราเดินไปบ้านก่อนไป
ได้ได้
มาลุ้นกันฮะ มาลุ้นกันครับ ผมไม่รู้นะคืออะไรนะ
เก่งมากเลยพี่ สุดยอดสุดยอดเจอแล้ว เจอแล้วพี่
เจอแล้ว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
จริงด้วย
แชร์ให้เพื่อนดูก่อน
เจอ
ครับผมนะครับ
ไอ้ป๊อปมันทำแหวนไว้3 ปีที่แล้วอ่ะ
ขอบคุณมากพี่ โอ้
โอ้
ย
ย ยอดเลย
ยอดเลย
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่
ใส่บางไปดูดิมึง
ได้
แป๊บเดียว
นี่
มึงแน่ใจตรงนี้ใช่ไหมป๊อปไป
ตรงเนี้ยเลย
โอ้ยเก่งมากเลยอะ
สาธุ
มันอยู่ลึกไหมครับพี่
ลึกครับ
ลึกเลยเหรอ่ะโอ้โห
มานี้เลย
สุดยอด
โอ้ยไปไว้
ครับ
วันนี้ให้แม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
พวกนั้นว่านะพวกอีทำว่านใช่ป่ะแหม มันบ้ากันหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกหนูก็ตามติดตามพี่เขาตามรายการตามอะไรอย่างนี้ไงก็ลองเออเดี๋ยวลองดูก็ได้
ครับ
ก็เห็นพี่เขาออกหลายรายการไง
เดี๋ยวผมล้างแป๊บนึง
ครับผมล้างเลยพี่
ก็เลยลองดู
ดีใจแล้ว โอ้ยเก่งมากเลย
โอ้ไม่รู้จะผ่านเพราะผมต้องไปนู่น
อืม
เลย
ไปวนไป
เลยไหนป๊อปอ้าจริงๆด้วยไหนกูใส่สิ
สุโขทัย
เดี๋ยวกูไม่ทำหายเลย เดี๋ยวให้เนี่ยใส่ไปถึงนู่นได้จริงด้วย
เนาะ
ครับผมแหวน วงนี้หายไปกี่ปีนะพี่
2 ปีเกือบ3 ปีครับ
เกือบ3 ปีแล้วนะครับก็ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หอมสินครับ
ที่หอมสินนะครับที่แปดบางปะกงนะครับ
วางประกง
บางปะกง
ก็ภารกิจเราสำเร็จแล้ว ครั้งหน้า EP หน้าเราจะช่วยเหลือใครหรือจะไปหาสมบัติที่ไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แก
สวัสดีครับ